ค่ะเชิญจ้าแวะมาทานยำก่อนค่ะ
ป้าจ๋ายำมารยาทงามไม่มีสาขานะครับที่นี่ที่เดียวครับโดยน้องน้ำฝนครับ
คุณลูกค้าจ๋ายินดีต้อนรับค่ะลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน แวะมาทานยำก่อนจ้าใช่ค่ะเพื่อน คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋าสวัสดีจ้าเชิญจ้ายินดีต้อนรับลูกค้าจ้า ลูกค้าแวะมาทานยำหอยก่อนนะจ๊ะ หอยนางรมสองกระปุกร้อยลูกค้าหอยแครงจ้ะ ลูกค้าจ๋ายำได้แยกได้เลยจ้ะลูกค้าที่น่ารักลูกค้าสแกนคนละครึ่งได้นะจ๊ะเชิญจ้ะ คุณลูกค้าจ๋าสวัสดีจ้าเชิญจ้ายินดีต้อนรับลูกค้านะจ๊ะ
ที่น้องบอกว่าเอาจานด้วยเนาะ
ใช่จ้ะแล้วก็เอาใจไปด้วย แล้วก็เอาใจไปด้วยนะคะเพื่อนๆ
<laughs> นี่โอ้กระถิน
คุณลูกค้าแวะมาทานยำก่อนจ้าเชิญค่ะ
อย่างอะไรเอ่ย
กระถินเยอะมากเลย
ลูกค้าสวัสดีจ้าแวะมาทานยำก่อนจ้าเชิญค่ะ
อันนี้เป็นหอยแกะเหรอครับ น้องฝน อันนี้เป็นหอยแกะใช่ไหมไม่ใช่หอยดองใช่ไหม
จ๋า ไม่ค่ะหอยแกะสดเลยค่ะหอยสดนะคะไม่ดองเลยค่ะ
อ๋อหอยแกะสด เออสีสันแบบ จี๊ดจ๊าดนัง
ใช่ค่ะแซ่บด้วยค่ะ
แซ่บเวอร์ใช่ไหม
ตั้งเวลาลวกตั้งเวลาตั้ง
แล้วก็มีเมนู
มีเมนูอะไรใหม่บ้างแนะนำบ้าง
น้ำ
แนะนำก็เหมือนที่เปิดให้คุณนิคมเลยค่ะ
อ๋อนิคม
คุณสามีเรียนเชิญนะคะร้านคมยำทะเลนะคะลูกค้าที่น่ารักรับประกันความแซ่บ
อืม อ๋อคล้ายๆฝั่งนี้ใช่ไหม
ชนะก็มีปูกุ้งแซลมอนใช่ค่ะ
อ๋อก็คล้ายๆฝั่งนี้เลย
ใช่เลยค่ะเหมือนกันค่ะปูกุ้งแซลมอน
แล้วก็น้ำยำคล้ายๆกันใช่ไหมอ๋อน้ำยำแบบนี้
ใช่ค่ะ น้ำยำเหมือนกันเลยค่ะแต่คนละสูตรกับหอยนะคะ
อ๋อ อ๋อคนละสูตรกับน้ำยำยำยำหอย
ใช่ค่ะอันนี้แซ่บรับประกันค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
อ๋ออันนี้คือเขาเรียกว่าสูตรน้ำยำ ยำทะเลอ่าทะเลดองนะ
แซลมอนหนึ่งเนาะ
แล้วก็
คุณลูกค้าเชิญจ้าแวะมาทานยำก่อนจ้าลูกค้า
มุมนู้นจะเป็น ที่ไข่ไข่ดั้งเดิมอยู่จะเป็น
ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าจ๋าเชิญจ้า
ยำหอย สองหอยนะด้านโน้นนะครับ
อันนี้ค่ะจะเป็นแซลมอนเลยค่ะ ได้เลยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
คุณลูกค้าจ๋าสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับลูกค้าจ้าเชิญจ้า คุณลูกค้าแวะมาทานยำก่อนจ้าลูกค้าจ๋า หอยนางรมสองกระปุกร้อยจ้าลูกค้าหอยแครงจ้า ลูกค้ายำได้แยกได้สแกนคนละครึ่งก็ได้จ้า
สแกนคนละครึ่งได้นะฮะ
ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าจ๋าเชิญจ้า แซลมอนน้องรักขอบคุณค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสวัสดีจ้าเชิญค่ะ แวะมาทานยำหอยก่อนนะจ้าลูกค้า หอยนางรมสองกระปุกร้อยลูกค้าหอยแครงจ้ายำได้แยกได้เลยจ้ะ จ๋า ลูกค้าแวะมาทานยำก่อนจ้าเชิญจ้า
สูตรตะไคร้อันนี้สูตรตะไคร้ใช่ไหม
สแกน จ๋าใช่ค่ะ
สูตรตะไคร้นะที่ร้านนะครับ
มันต้องมีตะไคร้ตักไปนิดนึงค่ะ
อ๋อตะไคร้
ใช่ค่ะ แซ่บค่ะลูกค้าจ๋ารับประกันเลยค่ะต้องแวะมาลองนะคะ
แซ่บ <laughs>
คุณลูกค้าเชิญจ้าแวะมาทานยำก่อนนะจ้าลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน คุณลูกค้าจ๋ายินดีต้อนรับจ้าเชิญจ้า ลูกค้าปูกุ้งแซลมอนลูกค้าที่น่ารัก หอยนางรมสองกระปุกร้อยลูกค้าหอยแครงจ้ะ ยำได้แยกได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า เรียนเชิญลูกค้าจ๋าด้านนี้เลยจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านยำหอยมารยาทงามนะจ๊ะ ลูกค้าเชิญจ้าแวะมาทานยำก่อนนะจ๊ะ
อ๋อใส่กล่องให้อย่างดีเลยเนาะไม่ได้ใส่ถุงนะใส่เป็นกล่อง
คุณลูกค้าจ๋าสวัสดีจ้าแวะมาทานยำหอยก่อนจ้าเชิญค่ะลูกค้า
ตักกินได้เลย
หอยนางรมสองกระปุกร้อยลูกค้าหอยแครงจ้า รับอะไรดีคะเลือกเลยค่ะ จ้าเรียบร้อยสแกนไหมน้องหลังไหมนะคะ เอายังไงนะคะ ได้เลยค่ะสแกนไหมคะหอยแครงค่ะ อันนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋ายินดีต้อนรับจ้าลูกค้าเชิญจ้า แวะมาทานยำหอยก่อนจ้าลูกค้าจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกค้าเชิญค่ะลูกค้าคนสวย
สวัสดีค่ะแม่ค้า
เลือกเลยค่ะลูกค้าที่น่ารัก
ถ่ายถ่ายลง TikTok ได้ไหมก็ถาม
จ๋าเอาได้ตามสบายเลยค่ะแล้วก็ เอาให้น้องเลยยัง
เอาอะไรหอยหอยแครง
รับหอยอะไรดีคะ
หอยตัวผู้ตัวเมียหรือกระเทย
จ๋า
อ๋อมีหอยกระเทยด้วยเหรอ
พี่มีพี่มีฝากอีกร้านนึง
ภายในในตัวยังไงอ่ะ
เป็นที่ทำคนละอย่างกันแต่หมอทำ
อ่ะงั้นย้าย
หอยชะนีจะมาแต่เกิดค่ะคุณพี่
เอาอะไร
จริงเหรอ อันนี้มาทานบ่อยไหมครับเนี่ย
คะ
มาทานร้าน
บ่อยค่ะคุณพี่
บ่อยเลยนะ
ใช่ค่ะยังไม่คนละ
น่ารัก
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ค่ะ เจนนิเฟอร์
เจนนิเฟอร์ใช่ไหม
ค่ะ
เจนนิเฟอร์โคราช
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ชื่อชื่อข้าวโพดค่ะ
ชื่อข้าวโพดอ๋อคนนึงอ่ะ
กระถิน
ชื่อกฐินเหรอ
ชื่อน้องกระถิน
อ๋อชื่อกฐินเหรอ
ชื่อลิสาค่ะ
ลาลิซ่าเหรอ
ใช่
อ๋อที่ดังๆอะนะ
น้องลิซ่าค่ะ
ไม่ใช่ค่ะนั่นนั่น
คนละคนใช่ไหมคนละแนวนะ
เซลาห้าหกเจ็ดแปดเซลาอิสลาเมลาอิสลาเม
คุณลูกค้าแวะมาทานยำก่อนจ้าเชิญจ้าลูกค้าที่น่ารัก ได้ค่ะคนสวยเอาจานด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะขอรสเผ็ดจัดนะคะ
เดี๋ยวพี่จัดให้เลยค่ะ
มึง
สามห้าค่ะ น่าทานมาก
ตัดไม่ไหว
นี่รับประกันความแซ่บในคนจริงค่ะ หอยนี่หอยจากที่ไหนคะ จ๋า
หอยจากที่ไหน <laughs> หอย
South Africa
หอยตัวผู้ตัวเมียอ่า
ดามิยามิยาเอเอบากาวากาเวเอเอ
<laughs>
ร้อยหนึ่งค่ะสวยน่าอยู่นานๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
อ่ะพี่ยาพี่บอกโอ๊ยหนูก็ได้มา
ไม่น่าพี่จอ
น้องน้องน้องเดี๋ยวเขามีคนก้าวร้านน้องลุกขึ้น
สวัสดีค่ะพี่ขา
อืม
สวัสดี
เฮ้ยออกมาเดี๋ยวร้าน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อข้าวโพดค่ะ
ธิดาพรชาวภูเวีย
หนูชื่อธิดาพรชาปูเวียนชื่อเล่นชื่อหนูรัก ปีนี้อายุ ยี่สิบหกย่าง ยี่สิบเจ็ด แล้ว
น้องสติไม่ค่อยเต็มนะไม่ได้กินยา
ส่งไปครับ
เครียดสื่อสารนะ
พอดีเอาสุนัขมาเดินด้วยครับพี่
ออกจะน่ารัก อย่าลืมแวะมาผู้ชายเอ้ย
ยำนักเลง ก่อนละพักอะไรช่วยดูชื่อร้านด้วยค่ะยำนักเลงเตะปากแตกนะมึง
เออบอกว่ากระเทยว่ะเริ่มพวกกระเทยเนี่ย ไอ้พวกกระเทยเนี่ย
ไปไหนแล้วอ่ะ
เพื่อนหาย
เพื่อนหายไปไหนแล้วอ่ะ
ค่ะ
แล้ว
เอาจานไหมคะพี่
ตอนเนี้ย หอยแครง
ลูกค้าเลือกเลยค่ะเชิญค่ะลูกค้าแวะมาทานยำก่อนจ้ะ ลูกค้ายินดีต้อนรับนะจ๊ะเชิญจ้ะ รับเมนูอะไรดีคะ
หอยนางรมอีกแล้ว
จากคนสวยสองกระปุกร้อยจ้า
เอาสองชุดค่ะ
ยำเลยไหมคะน้องคนสวยแยกเครื่องจัดเป็นค่ะ
ไม่ค่ะแยกค่ะแยกเครื่องสองชุดนะคะ
จัดเป็นชุดละร้อยแยกเครื่องสองชุดนะคะจัดแบบคนสวยสแกนไหมคะ
ไม่ค่ะ
สแกนคนละครึ่งได้นะน้องรัก
พี่เลือกหอยให้เลย หอยใหญ่เลย
คุณลูกค้าจ๋าสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ตลาดสดเซฟวันจ้าคุณลูกค้า แวะมาทานยำหอยก่อนจ้าเชิญจ้า หอยนางรมสองกระปุกร้อยลูกค้าหอยแครงจ้ายำได้แยกได้เลยจ้า ลูกค้าจ๋าหอยสดๆเลยจ้า อร่อยอร่อยด้านนี้เลยนะจ๊ะ คุณลูกค้าจ๋าสวัสดีจ้าเชิญจ้ายินดีต้อนรับคุณลูกค้าจ้า ลูกค้าแวะมาทานยำหอยก่อนจ้า หอยนางรมสองกระปุกร้อยลูกค้าหอยแครงจ้า คุณลูกค้ายินดีต้อนรับจ้าลูกค้าจ๋าเชิญจ้าสวัสดีจ้าลูกค้าจ๋าเชิญจ้า คุณลูกค้าจ๋าเรียนเชิญลูกค้าจ๋าด้านนี้เลยนะจ๊ะยินดีต้อนรับลูกค้าจ้าเชิญจ้า แวะมาทานยำหอยก่อนจ้าลูกค้า
สองร้อยบาทจ้า
เรียบร้อยเลยค่ะน้องรัก
น้องคะ
รับอะไรเพิ่มไหมน้องรักของพี่
นี่สองร้อยค่ะ
หอยแครงไหมคะแครงเพิ่มได้นะคนสวยแยกเครื่องนะคะ เป็นหอยแครงใช่ไหมน้องคนสวย หรือนางรมดี
แพงไหมคะ
เลือกเลยน้องรักที่เราได้
เอาหอยแครงกับหอยนางรม
จากอย่างละชุดใช่ไหมลูก
ไม่ไม่ไม่ค่ะรวม
เอาเป็นรวมแยกเครื่องนะจัดเลยน้องรัก หนึ่งร้อยสามสิบบาทน้องรักของพี่สองหอย
ถ้ารวมเป็นหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ
สวัสดีจ้าเชิญค่ะลูกค้า
คุณพี่อะไรดีคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลาดสดเซฟวันนะคะคุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าที่มีพระคุณทุกท่าน
เอาหอยมาให้
ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าเลือกเลยค่ะคุณพี่รับอะไรดีคะ สองกระปุกร้อยยำเลยไหมคะ แยกเครื่องไปนะคะ
ขอแยกเครื่องนะคะ
ได้เลยค่ะ กุ้งสดแล้วก็กุ้งแยกเครื่องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
น้องขอบคุณค่ะ เขาไม่ทำแบบนี้ก่อน มันไม่ไม่พอ พอไหมคะ เดี๋ยวเราแลกให้เพื่อนรัก สองสามสี่ห้าคุณเพื่อน ตรงนี้เป็นแยกเครื่องทั้งหมดเลยค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าเชิญจ้าแวะมาทานยำก่อนจ้า คุณลูกค้าปูกุ้งแซลมอนขอบคุณน้องรักบ๊ายบายค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
หอยนางรม
ที่แยกเครื่องหนึ่งนะคะแล้วก็ยำกุ้งสดแยกเครื่องหรือว่ายำเลยคะ
ได้เลยน้องรัก ปูม้านะน้องรักของพี่
กุ้งสดก็แยกเครื่องเด้อ
ปูม้ากล่องหนึ่งนะน้องรักรับอะไรเพิ่มอีกไหมคะน้องรัก
สองร้อยค่ะพี่
จัดไปน้องรักยำเลยทั้งหมดนะคะ ได้ค่ะ
กุ้งสดแยกเครื่องเหมือนกัน
โอเคค่ะได้ครับ
ได้ค่ะ
เพื่อนจ๋ามี อะไรนะเมื่อกี้
กุ้งสดกุ้ง ของน้องเหรอ
นางรมใช่
อ๋อปูม้า
นะคะหอยนางรมมาของพี่ปะ ไม่ค่ะของน้องอะอะไร
ไม่ของ
ของน้องผู้ชายเมื่อกี้
ปูม้า
ปูม้าค่ะ
รับอะไรดีคะ
สวัสดีจ้าลูกค้าจ๋าเพื่อนจ๋า สวัสดีจ้าเชิญค่ะลูกค้าที่น่ารัก คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋าสวัสดีจ้าเชิญจ้าแวะมาทานยำก่อนจ้าลูกค้า ลูกค้าจ๋าปูกุ้งแซลมอนจ้า
ใส่ของนางรมไปสองร้อย
ออเดอร์ต่อไปปูม้าแล้วก็หอยสวัสดีจ้าลูกค้าที่น่ารัก เลือกเลยน้องรัก ได้ค่ะรวมสองหอยนะน้องรัก
เอารวมของหอยนะคะ ใส่ถุงใส่จานคะ
ยินดีต้อนรับค่ะลูกค้าจ๋าเชิญค่ะ
ใส่จานนะคะ
แวะมาทานยำก่อนจ้าคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋าเชิญจ้า
รวมให้น้อง
คุณลูกค้าสวัสดีจ้าเชิญจ้าแวะมาทานยำก่อนจ้า อันนี้หอยของลูกค้าเพื่อน
อืม
ลูกค้าแวะมาทานยำก่อนจ้าเชิญจ้าลูกค้า ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าจ๋าจ้าลูกค้า คุณลูกค้าสวัสดีจ้าเชิญค่ะหอยนางรมสองกระปุกร้อยจ้าลูกค้า
รับอะไรดีคะ
หอยแครงค่ะลูกค้ายำได้แยกได้เลยจ้ะ ลูกค้าสแกนคนละครึ่งได้จ้าเชิญจ้ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านยำหอยมารยาทงามจ้ะ ต้องแวะมาเลยค่ะ อันนี้ต้องแวะมาจริงๆค่ะ
อืม ลองครับ
รับประกันความแซ่บ
รับอะไรดีคะ
ยำปูม้าที่จ้ะ มีค่ะปูม้าลูกค้าที่น่ารักเพื่อนเดี๋ยวลูกค้ามาเอา
ยำปูม้านี่หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
ยำกุ้งสดหนึ่งร้อยบาท
ปูหนึ่งหอยหนึ่ง
มาของ
หอย
แล้วก็
น้อง
นางรมสองกระปุก
หอยนางรมหอยหอยรวมก่อน
ร้อยนะฮะ
แวะมาทานยำก่อนจ้ะลูกค้าสวัสดีจ้าเชิญค่ะลูกค้าที่น่ารัก ยินดีต้อนรับลูกค้าจ้าเชิญค่ะลูกค้า ลูกค้าจ๋าปูกุ้งแซลมอนหอยนางรมสองกระปุกร้อยจ้ะ
มาหนึ่ง มากับพี่คนนี้ค่ะ
หอยสดๆเลยจ้าอร่อยอร่อยด้านนี้เลยค่ะ
นี่ป้าจ๋ามาแล้วนี่ครับ คนที่อยู่ซ้ายมือนะฮะป้าจ๋านะครับ
คุณลูกค้าจ๋าสแกนคนละครึ่งได้จ้าเชิญค่ะ
แต่ คนที่นั่นคือลูกสาวนะฮะ
อันนี้หอยรวมของน้องสวยร้อยสามสิบ
น้องน้ำฝนนะครับ
ปูมากับหอยแครงใช่ไหม
แล้วก็ ต่อไปหอยแครงกับปูมา คุณลูกค้าจ๋าสวัสดีจ้าจานช้อนฟรีเลยน้องรักของพี่ เอาใจไปด้วย สวัสดีจ้าลูกค้าเชิญค่ะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะลูกค้ายินดีต้อนรับลูกค้านะคะ คุณลูกค้าจ๋าสวัสดีจ้าเชิญค่ะ
ของน้องเท่าไหร่ หอยรวม
น้องคนสวยร้อยสามสิบ ลูกค้าหอยนางรมสองกระปุกร้อยลูกค้าหอยแครงจ้ะ
ส่วนน้องของแม่มากี่ก่อนเลย
หอยสดๆเลยจ้ะลูกค้าจ๋าอันนี้หอยแครงแล้วก็ปูม้านะเพื่อน
ใช่
คุณลูกค้าจ๋าท่านใดยังไม่สั่งลูกค้าที่น่ารักเลือกออเดอร์ได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่จะรีบยำให้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลาดสดเซฟวันค่ะลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเชิญจ้ะ ลูกค้าแวะมาทานยำหอยก่อนจ้า หอยนางรมสองกระปุกร้อยลูกค้าหอยแครงจ้ะ อันนี้ลูกค้ากำลังทานมากเลยค่ะ ติดมาก ค่ะ ต้องกินกับอันนี้ค่ะ ได้ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทครับ นี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ต้องโรยหอมเจียวไปนิดนึงค่ะแบบนี้เลย
อ๋อ
มันจะแซ่บค่ะ มีพระเอกแล้วก็ต้องมีนางเอก
<laughs>
เออเสียงเหมือนไม่พิมพ์เลย แล้วก็ออเดอร์ต่อไปเลยค่ะ
กดติดตามนะครับเพจดังร้านเด็ดสตรีทฟู้ดนะฮะ
อุ้ยคูณสอง
ก็ เดี๋ยว เอ่อ ไปดูร้านอื่นๆอีกนะครับสำหรับ
เสียงลูกใครคะ
ในการเดินวันนี้นะฮะ
หลานไม่หู
อย่าลืมมาอุดหนุน
นี่ค่ะพี่แซลมอนปูกุ้งแซลมอนกล่องละหนึ่งร้อย
ร้าน
หอยเอาใส่
ค่ะ
ครับผม
เอาตังใส่ของแม่หนึ่งร้อย
ร้านป้าจ๋านะฮะ ยำมารยาทงามครับ ตลาดเซฟวันครับ สวัสดีครับ
ลูกค้าสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
นี่สแกนไหมคะ